ฮัลโหลเอกทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเราทำเสร็จแล้วล่ะ เราทำเสร็จแล้วเป็นกังหันโซลาร์เซลล์เป็นกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เดี๋ยวไปไว้ในบ่อ
ทำไมต้องเอาไปไว้ในบ่อคะ
ก็มันเป็นกังหันไง
<laughs> ไม่ใช่
ตีตีน้ำไง
มัน
เอาไว้ตีน้ำเพิ่มออกซิเจนในบ่อ เพราะว่าบ่อของเดิมเนี่ยมันเป็นน้ำมันข้างล่างมันมีเลนมีตะกอนมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะไปเพิ่มออกซิเจนให้น้ำเหมือนน้ำมันอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้น้ำมันน่าจะดีขึ้นถ้ามีออกซิเจนอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วทำไมเราถึงต้องใช้โซลาร์เซลล์
ก็เพราะว่าถ้าสมมติเดินสายไฟลงไปเนี่ย มันก็ยากยากกว่า แล้วก็ เราจะต้องมีไฟฟ้าลงมาใช้ อันนี้ก็
อืม
ในที่ของเรายังไม่มีไฟฟ้า ก็ไม่อยากใช้ของบ้านแม่ลงไป ประมาณนั้น
ก็คือแดดที่นี่ค่อนข้างแรงนะคะเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่วันนี้ไม่รู้จะทันไหมนะฝนมันจะตกเลย
ใช่อยู่ดีๆก็มืดมาเลยนะคะ
เออ ฝนมันจะตกเนี่ย
เดี๋ยว ก่อนที่เราอันนี้เสร็จแล้วเนอะแล้วให้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรายกลงไป
งั้น เอกอธิบายให้ฟังนิดนึงละกันว่ามันเริ่มจากอะไรบ้างคะ
ได้ได้ได้ อันนี้ก็จะเริ่มจากทุ่นเนาะทุ่นตัวนี้เป็นทุ่นที่ผมซื้อมาจาก Lazada เป็นทุ่นขนาดเจ็ดนิ้ว
ใช้ทั้งหมด
ใช้ทั้งหมดสองอันก็คือมันจะมาพร้อมกับไอตัวนี้เลยไอตัวนี้มันจะเป็นตัวรับเพลา เดี๋ยวอันนี้เราจะต้องใส่เพลา ใส่เพลาขนาดหนึ่งนิ้วก็คือทุ่นสองอันแล้วก็ตัวรับเพลาตรงนี้เป็นบูทใส่สองอันเหมือนกัน
อันนี้คืออุปกรณ์สำเร็จรูปมาถึงก็ประกอบเลย
ใช่ใช่มาถึงก็ประกอบเลยแต่เราต้องเจาะรู แล้วก็ต้องทำโครงเหล็กด้วย
โครงเหล็กคือทำเองออกแบบเอง
ใช่โครงเหล็กก็คือ ดูแบบดูแบบมาเหมือนกันดูแบบมาจากใน ในในเว็บไซต์ใน YouTube อะไรอย่างนี้แหละเราก็มา เอ่อมาปรับปรุงให้มันเข้ากับของเรา
หลักสำคัญของการออกแบบโครงเหล็กคืออะไรคะ
ก็มันจะเป็นองศาของตัวรับรับแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนเนี้ยข้างบนเนี้ยมันจะเป็นตัวรับแผงโซลาร์เซลล์เนาะตัวรับแผง ข้างหน้าข้างหลังมันจะต้องเอียงลงเอียงลงเอียงรับองศาประมาณสิบถึงสิบ สิบแปดองศามั้งสิบถึงสิบแปดองศาสำหรับรับแผงโซลาร์เซลล์ก็คือข้างหน้าเนี่ยมันสูงกว่าอันนี้คือข้างหน้าเนาะข้างหน้าผมทำที่หกสิบสอง
อืม
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเทลงที่
อ่าฮะ อันหลัง
ข้างหลังเนี่ยเทลงที่สี่สิบสอง
อ๋อก็จะต่างกัน
อืมอันนี้เป็นข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ตัวรับแผงข้างบนเนี่ยก็จะยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดเซนหน้าหลังเลย
ก็คือแผ่นโซลาร์เซลล์หนึ่งแผ่นพอดี
ใช่ใช่ก็จะยาวเกินนิดนึงเผื่อก็หนึ่งร้อยแปดเซน
อ่า
อ่าแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นโครงมีทั้งหมดสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ชิ้น
โอเค
อันเนี้ยยาวทั้งหมดเมตรยี่สิบ ตัดเมตรยี่สิบมา ยาวเมตรยี่สิบทั้งหมดสี่ชิ้น อ่า แล้วก็ตัวนี้ ระยะตรงนี้ถึงมอเตอร์ ก็คือ จะมีระยะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า
สี่สามจุดห้า
ใช่ใช่ท่อเหล็กเนี่ยเราใช้ท่อเหล็กกัลวาไนซ์สองคูณหนึ่ง
ข้อดีของกรณีคือ
ก็คือไม่ขึ้นสนิมขึ้นยาก
ตากฝนได้เลย
ใช่ใช่ตากฝนได้เลย นี่ ก็ประมาณนั้น
เรา
ทีนี้อ่ะเราสรุปอีกทีนึง เริ่มก็คือ ตัวนี้ อ่ะเริ่มแต่ข้างล่างก่อนก็ได้ข้างล่างเนี่ยเมตรยี่สิบ สี่ท่อน อันนี้งานเหล็กเนาะเมตรยี่สิบสี่ท่อน แล้วพอเมตรยี่สิบเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีเสาข้างหน้าหกสิบสอง สองท่อน ข้างหลังสี่สิบสอง สองท่อน แล้วก็ตัวคานรับแผงก็เป็นหนึ่งร้อยแปดเซนอีกสองท่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรับมอเตอร์ก็คือ สี่สิบสามจุดห้า อีกสองท่อน ครบแล้ว อันนี้ก็เป็นงานเหล็ก แล้วก็ทุ่นสองอัน บูทสองอันอ้อแล้วก็จะมี มีเอ่อเพลาของใบพัด เพลาของใบพัดผมยกลงไปแล้ว พอดี เดี๋ยวค่อยลงไปประกอบข้างล่างอธิบายข้างล่างอีกทีนึง
โอเค
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
โอเค
ประมาณนี้
แล้วไอเนี่ยล่ะคะรังผึ้งอะไรเนี่ย
ไหน
อันนั้นอันนั้นกลมๆเนี่ย
อันนี้เป็นมอเตอร์
มอเตอร์พูดไปแล้วเหรอ
เออ
ยัง
มอเตอร์ อันนี้มอเตอร์ อะ มอเตอร์ก็คือ อันนี้ผมใช้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นมอเตอร์ brushless เนาะ มาถ่ายฝั่งนี้ อันนั้นมันตูด
ก็
นี่ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless
มอเตอร์ไว้หมุน
อืม ใช่ใช่
พัดลม
ก็คือเดี๋ยวอันนี้จะเป็นเฟือง ไปไปหมุนใบพัด อ่ะ แล้วอันนี้ก็กล่องดูกล่องนะ มอเตอร์เขาก็จะมาพร้อมกล่อง
อืมกล่อง
อืม มอเตอร์มันจะมาพร้อมกล่องเนาะ ก็คือ อันนี้จะเป็น volume เอ่อ ปรับตัวปรับ speed อันนี้เปิดปิด อันนี้เราก็มาต่อเองนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ามันต่อยังไง อ่า ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแผงมาให้อยู่แล้ว ของตัวหม้อแปลง ก็คือเขียวเข้าเขียวของสาย ของสายนี้เลย สายมอเตอร์ นี่มันจะมีสามสายอย่างงี้
ก็ง่าย
ง่ายๆง่ายๆ ใช่ มันก็จะแบบแยกสีออกมาอย่างนี้เลย
ๆค่ะ
เขียว เขียว น้ำเงิน น้ำเงิน เหลือง เหลือง ก็คือ
อ่าฮะ
มาจำเข้าหากัน แต่นี่ผมยังไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์มันก็จะมีชุดสายนี้ด้วย
อ่าฮะ
มีทั้งหมดห้าเส้น มันก็จะมีปลั๊กอยู่ที่ตัวตรงนี้ด้วยเหมือนกันห้าเส้น
ค่ะ
ก็คือเสียบเข้า
เสียบ
ก็คือใช้งานได้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
จะเป็นสายตัวนี้ สายในเนี้ย คือมันจะเป็นสายสีส้มอันนี้ อันนี้อีกสายหนึ่งเนาะ จะเป็นสายสีส้ม สายสีส้มเนี้ยเขาไว้ต่อผ่านสวิตช์เพื่อมาเข้าขั้วบวก แต่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเอารวบไปเลยก็ได้ เพราะว่าเรามี volume อยู่แล้ว เรามีตัวเร่งอยู่แล้ว ก็รวบไปเลยก็ได้ แต่อันนี้ผมเอามาผ่านสวิตช์ ก็คือมาผ่านสวิตช์หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็เอามาลงที่ขั้วบวก ก็คือความจริงจะเพื่อนๆจะไปตำเข้าหากันเลยก็ได้ สรุปก็คือ สามเส้นนี้ จากหม้อแปลงก็คือเข้ามอเตอร์นะ ก็ตรงกันเลยสาย แล้วก็ห้าเส้นตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กอยู่ ห้าขั้วนี้ก็คือเข้ามอเตอร์เหมือนกัน มอเตอร์เขามีสายอยู่แล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ สายสีส้มจะจำเข้าขั้วบวกเลยก็ได้เนาะ หรือว่าจะผ่านสวิตช์ก็ได้ สายสีส้มตัวนี้ แต่ผมผ่านสวิตช์ไว้ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมลืมบอกก็คือจะมีสายสีแดง สายสีแดงเห็นไหมเนี่ย สายสีแดงกับสายสีดำข้างใน ก็คือ
อืม
เข้าแบตเตอรี่ เอ้ยไม่ใช่ เข้าแผงโซลาร์เซลล์ ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ ก็คือ ต่อแค่นี้เอง ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปลอง test กัน
เมื่อเรากำลังจะ test กังหันโซล่าเซลล์นะคะ
ดูดิ ไม่เป็นใจเลยฟ้าฝน
ฟ้าฝนก็เหมือนกลั่นแกล้ง ไม่อยากให้ทดลอง
แต่นี่ก็แบบ ถ้าต่อ ถ้าต่อเสร็จก็ไม่รู้ว่า เราต่อผิดมา มันไม่มีแดดไม่รู้นะ มันเลยไม่หมุน
ใช่ อ๋อ